เตรียมใจให้พร้อม HUAWEI Mate 70 Air เครื่องสุดบางที่อาจจะเปิดตัวเร็วๆนี้ มาร่วมไขความลึกลับของอุปกรณ์ที่ทำให้โลกสมาร์ทโฟนตื่นเต้นกันอีกครั้ง พร้อมภาพจริงที่หลุดออกมาแล้ว แต่สิ่งนี้จะเปลี่ยนเกมการใช้งานมือถือของคุณหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ HUAWEI Mate 70 Air ได้สร้างกระแสจากการที่มีโปสเตอร์โปรโมทหลุดออกมา ลิงก์ https://www.iphone-droid.net/huawei-mate-70-air-poster-leak/ ทำให้หลายคนคาดการณ์ว่าจะได้เห็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ และล่าสุดก็มีภาพเครื่องจริงหลุดออกมาจริง ๆ แล้ว ภาพเหล่านี้เผยให้เห็นความบางเฉียบคมและดีไซน์ที่หรูหราอย่างน่าทึ่งซึ่งสอดคล้องกับเอกลักษณ์ของซีรีส์ Mate ที่เราคุ้นเคยกันดี โดย HUAWEI Mate 70 Air ยังคงรักษาลักษณะโมดูลกล้องหลังรูปวงกลมที่เป็นจุดเด่น และเลือกใช้เฉดสีเงินผสมทองที่เป็นไฮไลท์ของ Mate 70 ซีรีส์อีกด้วยเหมือนกับการนำเสนอความหรูหราที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นก่อนหน้า แต่ทีเด็ดของรุ่นนี้คือความบางที่ดูจะเป็นจุดขายหลักแม้ว่าจะยังไม่มีตัวเลขความบางที่แน่นอน แต่จากภาพที่เห็นก็รู้สึกได้ทันทีว่ามันบางกว่ามือถือทั่วไปอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว คิดง่ายๆก็คือมันบางจนแทบจับไม่ติดเหมือนกับแผ่นกระดาษบางพิเศษที่ถูกออกแบบมาเพื่อความสบายมือ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือข่าวลือที่บอกว่า HUAWEI Mate 70 Air จะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 6500 mAh แม้ว่าจะเป็นรุ่นที่เน้นความบาง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจไม่น้อย เพราะถ้าเทียบกับคู่แข่งตรงๆอย่าง iPhone Air ที่มีแบตเตอรี่ประมาณ 3,000 mAh แล้ว HUAWEI นี้มากกว่ากันถึง 2 เท่า แต่ที่นี่เราต้องลองคิดดูนะ ความบางแบบนี้ช่วยให้ใช้ชีวิตประจำวันสะดวกขึ้นเช่นสวมใส่ในกระเป๋าเสื้อเล็กๆได้ง่าย หรือแม้แต่การถือเครื่องในมือยาวนาน โดยไม่รู้สึกอึดอัดแต่แบตเตอรี่ใหญ่ขนาดนี้ก็อาจทำให้พลังงานคงทนยาวนานขึ้น แม้จะต้องแลกกับความบางบางส่วนก็ตามตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปหรือเล่นเกมตลอดวันแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นจะช่วยให้ไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ ซึ่งเป็นข้อดีที่เห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับรุ่นบางอื่นๆที่บางมากแต่แบตต้องชาร์จเกือบทุกวัน ส่วนเรื่องกล้องHUAWEIก็ดูจะไม่ยอมน้อยหน้าใคร เพราะมาพร้อมกล้องหลัง 3 ตัว คือกล้องหลักความละเอียด 50 MP กล้องมุมกว้างพิเศษ Ultra Wide 13 MP กล้อง telephoto 8 MP ซึ่งช่วยให้ถ่ายภาพได้หลากหลายเช่นถ่ายทิวทัศน์กว้างๆ หรือซูมใกล้ชิดวัตถุไกลๆได้อย่างคมชัด เหมือนกับมีช่างภาพส่วนตัวติดตัวไปทุกที่เพื่อให้ผู้ใช้หน้าใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่โลกการถ่ายมือถือเข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพว่ากล้องหลัก 50 MP จะจับรายละเอียดได้ละเอียดกว่าสมาร์ทโฟนทั่วไปมากทำให้ภาพออกมามีความคมชัดสูงแม้ในสภาวะแสงน้อย และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวสำหรับ HUAWEI Mate 70 Air หรือว่าจะเปิดตัวในประเทศจีนวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้แล้ว เราจะได้เห็นตัวเลขความบางที่แท้จริงออกมาเท่าไหร่ และความน่าใช้งานจะโดดเด่นขนาดไหนกันแน่ แต่ที่นี่เรามีคำถามที่อาจจะสร้างความแตกต่างในความคิดเห็นนะ บางคนอาจคิดว่าการเลือกเฉพาะความบางจนต้องมาพร้อมแบตเตอรี่ใหญ่ขนาดนี้มันคุ้มค่าไหม เพราะในขณะที่บางรุ่นอื่นๆเน้นความบางเพื่อการพกพาแต่HUAWEIกลับผสมผสานกับแบตเตอรี่ที่ใหญ่เพื่อความทนทาน ซึ่งอาจทำให้สมาร์ทโฟนนี้กลายเป็นตัวเลือกสำหรับ คนที่ต้องการทั้งความบางและพลังงานยาวนาน แต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันอาจหนักหรือร้อนขึ้นได้หากใช้แบตเตอรี่ขนาดนี้ในตัวเครื่องบางมาก คุณคิดอย่างไร มันเป็นการเลือกที่ฉลาดหรือเปล่า หรือว่าคุณยอมแลกความบางเพื่อแบตเตอรี่ใหญ่กว่าเดิม และอย่าลืมHUAWEIที่กำลังกลับมาแข็งแกร่งในอุตสาหกรรมนี้ แม้จะมีข้อจำกัดจากนานาชาติ แต่รุ่นนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้แบรนด์นี้กลับมาครองตลาดอีกครั้งหรือไม่ รอดูกันว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้บอกเราในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ ที่มา Gizmo China https://www.gizmochina.com/2025/11/03/huawei-mate-70-air-rumor-november-6-launch-with-massive-6500mAh battery-life-image-already-leak/